สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการโอน Bitcoin นะครับไปให้สมาชิก mmmGlobal นะครับ ด้วยเว็บ coin dot co dot th นะครับ นะครับ เราก็มาหน้าแดชบอร์ดนะครับ เราก็เลือกที่จะทำการโอนนะครับ ให้สมาชิก นะครับท่านนี้นะครับหกร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ นะครับ เราก็นะครับที่อยู่ก็คือ copy นะครับ ที่อยู่ นะครับบัญชีของสมาชิกท่านนี้ไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่เว็บ Coin ของเรานะครับนะครับ Coin Thai Wallet นะครับ นะครับตรง My Wallet นะครับนะครับ กดที่ ส่ง Bitcoin นะครับ ส่ง Bitcoin เสร็จนะครับ ใส่ที่อยู่นะครับที่ก๊อปมา แล้วก็กลับนะครับ ไปหน้าแดชบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ก๊อป นะจำนวนนะครับ Bitcoin นะครับ กลับมานะครับใส่ นะครับจุดนี้เสร็จนะครับเปลี่ยน นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหก นะครับเป็นยอดนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนเป็นไทยบาทยอดนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ นะครับ เอาสนใจเฉพาะยอดนี้ยอดเดียวนะครับ ให้มันตรงนะครับกับยอด ที่ระบบระบุไว้นะครับ นะครับถ้าน้อยกว่าเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ นะครับ กดส่งนะครับ ดังนั้นยอดที่จะต้องส่งก็คือ หนึ่งเจ็ดหกสาม หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหก นะครับ เช็ค เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งห้าหก โอเคตรงนะครับ ตรงนะครับ ตามที่อยู่นี้นะครับ เราก็กด ส่งนะครับนะครับ รายการนะครับ มันจะไปขึ้นนะครับ ยอดทำธุรกรรมปัจจุบันนะครับ จะเป็นนะครับ ยอด อันนี้ขึ้นมาเนี่ย นะครับนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดดูตรงนี้ที่จะเป็นการที่จะมาแนบสลิป ตอนนี้ก็ สถานะรอนะครับ สถานะรอนะครับ ซึ่งเราก็จะยัง ไม่ ไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับของ ครับอีกตัวหนึ่งซึ่งผมได้ทำไว้เมื่อสักครู่นะครับก็คือนะครับยอดนี้ นะครับยอดนี้นะครับของ เอ็น วาย เค เค นะครับ นะครับ ก็คือนะครับสลิป นะครับของ เอ็น วาย เค เค นะครับก็คือยอดนี้นะครับโอนเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เราก็ จะ ทำการนะครับแคป นะครับหน้าจอ สลิปนะครับ เราก็ capture ไปนะครับ เลือกเข้าไปเซฟก็จะกลายเป็น นะครับคอยนะครับ ร้อยเหรียญนะครับ เป็นของเว็บคอยเป็นสลิปของเว็บคอยร้อยเหรียญโอเคนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ยอดนี้นะครับเว็บคอยร้อยเหรียญเราได้โอนเรียบร้อยแล้ว โอเคเราก็มากดนะครับ I complete this payment นะครับเราฉันได้ โอนให้ท่านแล้วนะครับเราก็จะยืนยัน นะครับ นะครับวันนี้เราโอนวันนี้วันที่เก้าโอเคถูกต้องเราก็จะแนบ สลิปไปนะครับ แล้วก็ นะครับไปหาก็คือนี่นะครับโอเคคอยร้อยเหรียญที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่นะครับ นะครับรอนะครับให้มันหมุนขึ้นไปนะครับให้มันขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเราจะกดใส่ข้อมูลนี้ก็ได้ไม่ใส่ก็โอเคนะครับเราก็มากดนะครับยืนยัน next ครับโอเคนะครับยอดร้อยเหรียญนะครับได้ส่งไปให้บัญชีนี้หนึ่งเก้าเก้านะครับของวันวันนี้นะครับวันนี้มาปุ๊บเนี่ยเราโอเคแล้วก็ยืนยัน นะครับพอยืนยันเสร็จปุ๊บนะครับ สถานะนะครับยอดนี้นะครับก็จะกลายเป็น เขียวครึ่งวงนะครับเรา ส่งเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ การแนบสลิปจากเว็บคอย นะครับการโอนบิตจากเว็บ coin dot co dot th ก็ นะครับ มีเท่านี้ครับง่ายๆครับ